ลงเหยียบมันเหยียบมันนะครับ ฮะ เอาครับ นะครับ
ไม่มีเคยมีความยุติธรรมให้กับฝ่ายประชาธิปไตยถามว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญมีการเลือกตั้งบอกว่าล้มล้างไอ้อย่างนี้เฮียไหมครับพี่น้อง เฮียไหมครับพี่น้อง ครับ ครับวันนี้หลังจากเราแถลงข่าวตรงนี้เสร็จแล้วเราจะเผาครับเผาตรงนี้เผาให้มันสิ้นซากไปให้มันตายจากแผ่นดินไทย องค์กรอิสระจงฉิบหาย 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 พ่อมันด้วย แม่มันด้วย ครับอ้าว นานิสมมีอะไรจะคุยกับพี่น้องเราเชิญ
ปกติแล้วครับพี่น้องครับ ตุลาการเนี่ย นะครับย่อมเป็นที่พึ่ง ที่พักที่พิงทางด้านกฎหมายเป็นประการด่านสุดท้าย ทั่วทุกนานาอารยประเทศที่เขามีศาลรัฐธรรมนูญอยู่ ไม่มีศาลรัฐธรรมนูญประเทศไหนประเทศไหน นะครับ ที่กลักขะ บังสุกุลและมหาบังสุกุลให้ศาลรัฐธรรมนูญกับพ่อของมันด้วยครับ ผมไม่รู้ว่าพ่อของมันเป็นใคร แต่มันบอกว่าเส้นใหญ่มาก เอาละพี่น้องครับฟังนะครับ พระว่าได้ผมก็ว่าได้ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปัฏฐิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโข ไปตายเลยศาลรัฐธรรมนูญ เผาแล้วครับเอาพี่น้องจะเผาแล้วครับตอนนี้ครับ
ชอบทั้งหมดนะครับไว้ต้องกลัว อันนี้ใช้แล้วนะครับใช้แล้วด้วยขอให้ดวงวิญญาณของผู้ที่อยู่ที่เคยอยู่ตรงนี้ไปถึงประเทศไอ้ตุลาการเฮียด้วย ต่อไปนี้คนแสดงจะไม่ถอยอีกแล้วยังไม่พี่น้อง จะไม่ยอมอีกแล้วยังไม่พี่น้อง ใครก็ตามแต่มาเป่านกหวีดตรงนี้กูก็จะกระ
กันนี้ไม่พ้นนะไอเฮียตลกไปจะไปตรงใด ก็บอกหู ตัวใครตัวมันแล้วก็ผู้รอบอกไป เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับก็คงจะหูนะครับ ฮะ อ๋อไม่เป็นไร นะครับเดี๋ยวถ้ามันไฟติดเดี๋ยวก็เปิดเพลงนะครับพี่ศักดิ์ครับพี่ศักดิ์นะครับพี่ศักดิ์อยู่ไหน
วันนี้นะครับ แม้แต่จื้อยังมาเหลือแล้วครับสำหรับไอ้ตุลาการเก้าตัวเนี่ยพี่น้องครับ เขาเรียกว่าทางไปของมันคือเป็นทุกขติอบายภูมิอย่างเดียวเพราะมันทำบดีกับประเทศชาติบ้านเมืองเอาไว้ณวันนี้นะครับทำเพื่อที่เรา มาลงเอยสิ้นสุดหยุดเคลื่อนไหว ครับขณะนี้เราได้สวดส่งวิญญาณของไอตุลาการศาลรัฐธรรมนูญถึง9ตัวครับพร้อมกับครั้งต่อไปจะมาเผาไอวิชามหาโจรครับพี่น้องครับ ไอปปชครับ